มันก็เป็นความงมงายจะเป็น ศีลัพพตปรามาสไปหมด เนี่ยคนธรรมดาที่เป็นปุถุชนเขายังทำอะไรไม่เป็น ยังงมงายอยู่การกระทำมันก็ต้องถือว่าเป็นศีลัพพตปรามาสไปหมด จึงต้องละ ที่เรื่องที่ต้องละในอันดับต้นมันก็มีสามอย่างนี้สักกายทิฏฐิ ความสำคัญผิดว่าตัวกูของกูอย่างหยาบหยาบเร็วๆนี่อย่างหนึ่ง พอจะเข้าใจกันได้ ว่าอย่ามีความหมายมั่นตัวกูของกูโมโหโทโสโดยตัวกูของกูไอ้อย่างหยาบๆเนี่ย จนกระทั่งรู้ว่าที่แท้จริงแล้วไอ้ตัวกูของกูนั่นมันไม่ได้มี แม้ว่าเราจะยังละไอ้ความรู้สึกว่าตัวกูของกูไม่ได้ แต่ก็เริ่มเข้าใจเริ่มมองเห็นแล้วว่าไอ้ตัวกูของกูนี่มันไม่มี มันก็ละได้ตามส่วนแต่ไม่ละได้หมดไม่ละได้ถึงต้นเหตุของมัน เอาแต่ว่าอย่างหยาบหยาบ ละได้แล้วก็มองเห็นชัดอยู่ว่ามันไม่ได้มีอยู่จริงๆ นี่คนธรรมดาสามัญคือ ตัวเองนั่นแหละไปคิดดูแต่ว่ามันมีตัวกูของกู อย่างหยาบหยาบอย่างเลวๆอย่างไรบ้างที่จะต้องละ หรือว่าเริ่มละ นี่วิจิกิจฉานั้นลังเล ลังเลส่วนใหญ่นี่ก็คือโง่ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม เป็นมูลเหตุแล้วก็ลังเลว่าจะไปข้างไหนดี จะบวชเป็นนักบวชไปดีหรือจะเป็นฆราวาสดี นี่มันก็คือความลังเล ว่าลังเลในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่ามันดีแน่หรือเปล่า เป็นที่พึ่งได้หรือเปล่า ระวังให้ดีเป็นพระเป็นเณรแล้วมันก็ยังลังเลในข้อนี้มันไม่จริง มันก็นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างศีลปัตตปรามาสด้วยเหมือนกัน กระทั่งว่าการบวชที่บวชอยู่เวลานี้โดยมากมันก็เป็นศีลปัตตปรามาส ถ้ามันบวชเข้ามาอย่างโง่โง่งมงาย ไม่มองเห็นชัดเจนลงไปว่าบวชจริงเรียนจริงปฏิบัติจริงได้ผลจริงนี่มันคืออะไรอยู่ที่ตรงไหน ขอให้พระเณรทั้งหลายระวังให้ดี ประการบวชที่กำลังบวชอยู่นั้นเป็น ศีลปัตตปรามาสก็ได้เป็นวิจิกิจฉาอยู่ก็ได้ กระทั่งเป็นสักกายทิฏฐิก็ได้ บวชแล้วมันก็ยกหูชูหางเป็นตัวกูของกู อย่างนี้มันก็เป็นสักกายทิฏฐิ มากขึ้นไปอีก นี่ก็มีความลังเลไม่ได้หวังจะพึ่ง ไอ้พรหมจรรย์นี่เป็นสรณะจนตลอดชีวิตนี่มันก็เป็นวิจิกิจฉาลังเล การบวชนี้ไม่แจ่มแจ้งด้วยสติ ปัญญาอันแท้จริงการบวชนี้ก็เป็นศีลปตะปรามาส เป็นเพียงธรรมเนียมประเพณีอย่างงมงายเท่านั้น ขอให้ละไอ้ความลังเล ทั้งหมดเสียว่าเกิดมาทำไมก็ให้มันแน่ลงไปว่าเกิดมาทำไม พระพุทธธรรมพระสงฆ์ก็เป็นที่พึ่งได้จริงให้จริงลงไป นิโรศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องมือตัดกิเลสได้จริงก็ให้มันแน่ใจลงไป เดี๋ยวนี้มันสลัวสลัวมันคอยแต่ไปตามอำนาจของกิเลส ไปบูชากิเลส ไปเห็นกิเลสนั่นแหละว่าจริง เป็นที่น่าปรารถนาไปเสียอีก เรื่องว่าผลนิพพานก็ไม่จริง ก็เป็นเรื่องลังเลไป สำหรับศีลปตะปรามาสนี่ก็ให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุผลคือมีปัญญา ประกอบอยู่ด้วยมีสมาธิประกอบอยู่ด้วยมีศีลประกอบอยู่ด้วยเหมือนอย่างที่กล่าวมาแล้ว หลายครั้งหลายคนหลายทีแล้วหลายตัวอย่างแล้วว่าศีลสมาธิปัญญาต้องมาด้วยกัน เป็นเชือกสามเกลียวมาอย่างนี้ การกระทำทุกอย่างจะ ไม่เป็นศีลพัตตปรามาส ทีนี้เมื่อคนละไอ้สามอย่างนี้ ได้นะลองคำนวณดูเองว่ามันดีขึ้นมาเท่าไหร่ หรือมันโผล่ขึ้นมาจาก ความตกต่ำกี่มากน้อย มันจมอยู่ในความโง่ก่อน แล้วถ้ามันละไอ้สามอย่างนี้ได้เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย เป็นสิ่งที่จะต้องมองให้เห็น นี่ก็เรียกว่าการบรรลุมรรคผลในอันดับต้น ถ้าละสามอย่างนี้ได้แล้วก็ต้องเป็นพระโสดาบันหรือว่าเป็นพระสกิทาคามี ละเพียงสามอย่างแค่นี้เป็นพระโสดาบันหรือเป็นพระสกิทาคามี ต่างกันอยู่บ้างก็ว่า ละสามอย่างนี้ได้เสมอกัน แต่ว่าพระสกิทาคามีนั่นยังละอะไรได้บ้าง เพิ่มมากกว่าใช้คำว่ามี โมโลภะโทสะโมหะเบาบางกว่าพระโสดาบัน แต่ส่วนที่ละได้จริงนั้นละ ได้เท่ากันคือสามอย่างนี้ จึงถือว่าเป็นการบรรลุมรรคผลอันดับต้น นี่การบรรลุมรรคผลอันดับถัดไปจะเรียกว่าอันดับกลาง ก็ต้องละเพิ่มขึ้นมาอีกสองอย่างคือกามราคะ และปฏิฆะ กามราคะคือความกำหนัดในทางกาม ปฏิฆะ คือโทสะ กระทบกระทั่งแห่งจิต ละสองอย่างนี้ได้แล้วก็จะเป็นพระอนาคามี คือว่าละสองอย่างนี้ได้เพิ่มเข้าอีกนะเป็นละห้าอย่างก็จะเป็นพระอนาคามีการบรรลุมรรคผลชั้นพระอนาคามี สิ่งที่ควรจะสังเกตให้ดีก็คือว่า มันละโมหะกันก่อน กามราคะหรือปฏิฆะนี่ เพิ่งจะละในอันดับกลางเพื่อเป็นพระอนาคามี ที่ต้องละทีแรกทีก่อนทีแรกแท้ๆก็เป็นเรื่องโมหะ สักกายทิฏฐิก็โมหะวิจิกิจฉาก็โมหะสีลัพพตปรามาสก็โมหะ หมายความว่าความโง่ อย่างเลวที่สุด ต้องละก่อน จึงจะค่อยมาละตามลำดับขึ้นมา ไอ้เรื่องกามราคะเป็นต้นนี้ยังยกไว้ให้ ทีหลังซะอีก เรื่องความโกรธก็เหมือนกันยังยกไว้ให้ทีหลังซะอีก ทีแรกที่สุดจะต้องละพวกโมหะพวกโง่พวกหลง หลงว่ามีตัวกูของกู แล้วก็ไม่แน่ใจลังเลอยู่ แล้วไม่มีปัญญานำหน้าการกระทำ จนการกระทำนั่นเป็นงมงายไปหมดนี่ละ สิ่งเหล่านี้ได้ก็เป็น อันดับต้น เป็นเพศโมหะคือความโง่ทั้งนั้นแหละ ที่อันดับกลางมาก็ละ ประเภทราคะประเภทโทสะ กามราคะคือกำหนัดในทางกาม หมายถึงเรื่องกามารมณ์เรื่องระหว่างเพศในทำนองนี้จะต้องละ ปฏิฆะคือโทสะ ตั้งแต่อย่างหยาบมาถึงอย่างละเอียด โทสะอย่างละเอียดก็เรียกปฏิฆะ ถ้ามันหยาบมากก็เรียกโกธะโทสะ อันดับนี้ก็ละ กามราคะ กับปฏิฆะก็เลยบรรลุมรรคผล ชั้นพระอนาคามี มีแต่จะไปต่อไป ไม่กลับมาสู่ความ มีตัวกูของกูอีก ที่อันดับสุดท้ายก็คือบรรลุมรรคผลชั้นพระอรหันต์ นี่ก็ต้องละรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา เป็นทั้งประเภทราคะประเภทโทสะ รูปราคะคือกำหนัดในสิ่งที่มีรูปไม่เกี่ยวกับกามไม่ใช่กาม อรูปราคะกำหนัดในสิ่งที่ไม่มีรูปไม่เกี่ยวกับกามไม่ใช่กาม เพราะกามราคะนั้นละไปแล้วตั้งแต่พระอนาคามี ที่มันยังเหลือสำหรับกำหนัดยินดีในพวกที่เป็นรูปบริสุทธิ์เป็นอรูปบริสุทธิ์ ที่เคยยกตัวอย่างให้ฟังว่าเมื่อไม่มีเรื่องกามารมณ์แล้วก็มาเรื่องมีเรื่องหลงไหลในเรื่องวัตถุ พัสดุ หรือมันมีหลงไหลในเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงอะไรนี้ซึ่งก็ไม่ใช่วัตถุแต่ก็เป็นเครื่องหลงไหลเหมือนกัน กำหนัดยินดีอย่างยิ่ง ที่เป็นชั้นสูงเพราะว่าเมื่อ ได้พบไอ้ความสุขที่เกิดมาจากรูปฌานก็กำหนัดยินดีนี่เรียกว่ารูปราคะก็ได้ แต่รับความสุขที่ละเอียดประณีตยิ่งขึ้นไปอีกมาจากอรูปฌานก็กำหนัดยินดีก็ได้ นี่ก็ต้องละ นั่นพระอนาคามีไม่สามารถจะละให้หมด พระอรหันต์จึงจะละราคะได้หมด คือหมดทั้งรูปราคะและอรูปราคะ ทีนี้อันถัดไปเรียกว่ามานะความสำคัญเป็นตัวเป็นตนแต่มันละเอียดกว่าอันแรกที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ ทีนี้เป็นมานะที่ว่าสำคัญว่าตัวว่าตนแต่รู้สึกไปในทางที่จะเปรียบเทียบ ว่าดีกว่ากันหรือเลวกว่ากันหรือเสมอกันเป็นต้น เช่นว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอกับเขาเราเลวกว่าเขา มานะอย่างนี้มันเหลืออยู่เป็นใน ชั้นละเอียดจะต้องละอีกทีหนึ่งเรียกว่าละมานะจะได้ มานะทุกชนิดจะต้องละไป ในชั้นนี้ ที่เรียกอุทธัจจะกุกกุจจะนั่นคือความที่จิต มันยัง หวั่นไหว ต่อสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความหวั่นไหว แม้แต่รู้สึกทึ่งรู้สึกสนใจ นิ่งอยู่ไม่ได้นี่ก็เรียกว่าอุทธัจจะเหมือนกัน ไอ้ชั้นเร็วๆนั้นมันก็ละไปได้ มากแล้วแต่นี่มันก็ยังเหลืออยู่เราจะทึ่งจะสนใจในสิ่งที่ จะเป็นเรื่องได้เรื่องเสียเรื่อง ตัวกูของกูอีกนั่นแหละ มันเหลืออยู่เป็นชั้นละเอียดลึกซึ้งก็ต้องละกันอีกทีหนึ่ง สิ่งสุดท้ายก็เรียกว่าอวิชชา คือนิสัยสันดานที่จะโง่จะหลงจะเข้าใจผิดในอะไรต่างๆที่เรียกว่าอวิชชานี่มันละหมดกันตอนนี้ ในตอนนี้จึงมีการละเพิ่มขึ้นมาอีก5อย่าง คือรูปราคะอรูปราคะ มานะอุทธัจจะอวิชชา มันจึงเป็นละหมดทั้ง10อย่าง คือรวมทั้ง5อย่างที่ละมาแล้วด้วยนี่เพิ่มละเพิ่มอีก5อย่างเป็น10อย่างก็ละสังโยชน์หมดทั้ง10อย่างก็เป็นพระอรหันต์ บรรลุมรรคผลชั้นสูงสุดคือความเป็นพระอรหันต์ เรื่องบรรลุมรรคผลมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นเรื่องของคนแท้ๆไม่ใช่ลึกลับวิจิตร ลึกซึ้งอยู่ที่ไหน จนไม่อาจจะเข้าใจก็ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องที่รู้จักอยู่ในจิตใจของคนแท้ๆก็ละ นี่ก็เป็นเรื่องของโทสะซึ่งมันร้อนเห็นได้ง่าย ที่ถ้ามันเป็นเรื่อง โลภะอยากเข้ามันร้อนหรือมันเย็น หรือเป็นเรื่องราคะมีความกำหนดกำหนัดเข้ามันร้อนหรือมันเย็น นี่ก็เหลือไอ้พวกสุดท้ายคือเรื่องโง่เรื่องหลง เรื่องสงสัยเรื่องวิตกกังวลอันนี้มันร้อนหรือมันเย็นมันก็ร้อนไปอีกแบบหนึ่ง มันรวมความว่าราคะโทสะโมหะทั้งสามพวกมันเป็นเรื่องร้อนนะ ก็พยายาม ดับมันเสียก็เป็นนิพพานคือเรื่องเย็น เราต้อง คิดว่าเกิดมาทีหนึ่งก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้ คือว่าดับร้อนจะได้แล้วก็อยู่อย่างเย็น เรื่อยๆไปจนกว่าไอ้สังขารร่างกายนี่มันจะแตกดับ มันจึงมาหาพระศาสนามาหาพระธรรม มาปฏิญญาณตัวว่านับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็จะปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา แล้วก็เพื่อจะได้มรรคผลนิพพาน มีชุดละสามชุดก็เป็น9อย่าง9เรื่องด้วยกันสำหรับจะซักซ้อม ทำความเข้าใจกันใหม่ตั้งต้นให้ดีๆจนตลอดพรรษานี้ นี่คือธรรมเทศนาที่ถือว่า ควรจะนำมาบรรยาย ในระยะการอันเป็นต้นพรรษา เพื่อประโยชน์ดังที่กล่าวมาแล้ว ให้ทบทวนพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กระทบทวนการปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญา ทบทวนผลที่จะได้รับคือมรรคผลนิพพาน เป็นอะไรครบถ้วนบริบูรณ์ ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ ในพระพุทธศาสนานี้ ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีโดยประการฉนี้